สวัสดีค่ะ สาวก AMD นะคะ ที่นี่เร็วๆนี้ค่ะ มาเปิดที่ Mega บางนา เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เราจะได้หาสินค้าง่ายขึ้น มีช็อปมาให้เดินชมกันเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ Food Republic นะคะ ลองดูรอบๆ ให้เห็นชั้นล่างด้วยเลยไหมคะ ตรงข้ามกับ Food Republic เลยค่ะ สะดวกนะคะ อาหารจานเดียว นะคะ อันนี้จะเป็นข้างล่างนะคะ AMD นะคะ สาวก AMD นะคะ ขอบคุณค่ะ มาช็อปมาเลือกสินค้ากันที่นี่